สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พามาดูแปลงนากขอแปดห้านะครับ อ่าอันนี้เป็นข้าวข้างเคียงนะครับอันนี้งามจัดเลยใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้ว แปดห้าครับรวงเขาจะยาวมากเลยครับน้ำหนักดีด้วยนะครับเนี่ย เริ่มเหลืองเริ่มเกือบหมดแล้วนะแต่ก็ยังอาจจะเขาเรียกว่าอยู่ที่สภาพอากาศนะน่าจะร้อยร้อยวันแล้วนะเนี่ยร้อยกว่าวันละน่าจะอีกไม่เกินสิบวันน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะต้อมดูแล้วนะครับ ก็ทุ่งนี้ประมาณยี่สิบไร่เนาะต้อมก็เห็นข้าวเขาสวยเลยข้ามมาดูนะครับ มีหญ้าหรือเปล่าก็อาจจะมีบ้างนะ ทางนี้อันนี้สวยครับนี่ กขอแปดห้านะครับเขาทำกี่รอบกี่รอบก็ได้ดีนะตอนที่ว่าต้อมทำต้อมก็ได้ดีนะ เนี่ยครับ หนาดีด้วยนะครับนี่สวยด้วยครับสวยทั้งแปลงเลยเดี๋ยวก็ จะลองเดินดูนะครับว่าเขามีโรคอะไรไหมแต่ดูแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยอ่าเขาน่าจะทำพึ่งได้ดีนะ เพราะว่าก่อนๆก็หญ้าเยอะนะครับ นี่ครับไอ้ที่เขียวก็เขียวนะ เนี่ยครับที่ยังเขียวอยู่ก็มีนะครับหญ้าก็เยอะ ก็อยู่ที่การอัดน้ำเนาะต้อมดูแล้วนะครับช่วงแรกนี่อาจจะอ่า เขาเรียกว่าอยู่ที่น้ำ นี่ครับ อันนี้ก็จะแค่อันนี้น่าจะเป็น เจสมินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยเขาใกล้กันนะครับ อันนี้แปดห้านะครับ นี่ไอ้ที่เขียวๆก็เขียวๆอยู่ เนี่ย น้ำหนักดีครับละละแงก็คือเขาเม็ดเขาสวยเนาะละแงก็ไม่ก็ถี่พอสมควรนะแต่ก็ไม่เท่าเบอร์ยี่สิบ แปดห้ามันดีอ๋อไม่ใช่เบอร์ยี่สิบนะครับน่าจะเป็นแปดห้านะ แปดห้าหมดเลยเนี่ยครับสวยดีครับ ก็อาจจะไม่กี่วันแล้วนะได้เก็บเกี่ยวเนี่ยต้อมดูแล้วสวยมากเลย เนี่ยครับอันนี้พามาดูแปลงเนาะแปลงข้างเคียง อ่าฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ